ครับสวัสดีครับผมขออนุญาตสั้นๆครับไม่เยอะนะครับ จะเป็นเรื่องสุดท้ายในเรื่องการแก้หนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเชิญท่านรองผู้กำกับนะครับคือวันนี้อาจจะพูดประสบการณ์นะครับอาจจะไม่เป็นเรื่องวิชาการประสบการณ์ที่เราได้ทำการแก้หนี้แต่ว่าเวลาเหลือน้อยเราจะพยายามรวบรัดนะครับแล้วก็ให้ทุกคนได้เข้าใจว่าโครงการนี้เป็นยังไงมีวิธีการอย่างไรและผลที่ได้เป็นอย่างไรนะครับ
ครับวันนี้เรามาในฐานะเป็นทีมงานของ เลขาฝ่ายเลขาของคณะ ทำงานแก้ไขปัญหาหนี้สินของระดับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเดี๋ยวจะให้ดูคลิปก่อนแล้วกันนะครับ
สุดๆจริงๆช่วงที่ผม โดนฟ้องล้มละลายนะครับมันเป็นอะไรที่สุดๆนะครับไม่มีใครช่วยเราได้นะครับ นอกจากตัวเราเองนะครับ ครับ จะไปหาใครก็ไม่ได้
ครับสำหรับคนนี้ก็เป็นนายดาบตำรวจนะครับที่อยู่ ในนครบาลนะครับประสบปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็มาเข้าร่วมโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ครับก็ประมาณปี 2549 นะครับ
ค่ะ
ช่วงนั้นผมก็ไปกู้ธนาคารออมสินมา
อืม
จำนวนเงินก็1,200,000 บาทนะครับ
ค่ะ
แล้วผมก็มาลงทุนทำ ร้านอาหารและเครื่องดื่มนะครับอยู่ที่
ค่ะ
ย่านรามคำแหง2นะครับ
อา
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไปทำไปเซ้งร้านนวดแผนโบราณ
อืม
พอหลังจากนั้นก็ สักปี2ปีนะครับ
อือฮึ
เศรษฐกิจเริ่มไม่ดีนะครับช่วงนั้นก็มี ปัญหาทางเรื่องการเมืองมาเข้ามาด้วยนะครับ
อืม
เศรษฐกิจไม่ดีก็ เริ่มที่จะ การรายจ่ายภายในร้านก็
อืม
ไม่คล่องตัวนะครับก็เริ่ม ที่จะ
หาเงินหมุน
หาเงินหมุนข้างนอกมา
อา
ช่วยนะครับ
ค่ะ
เป็นค่าพนักงานค่าแรงลูกน้องนะครับ
อืม
ก็ เปิดได้อีกประมาณ2 ปีนี่นะครับ2 ปีแล้วก็เริ่มไม่ไหวก็เลยผมก็เห็นท่าไม่ดีผมก็ เลยต้องเซ้งร้านอาหารและร้านนวดนะครับ ซึ่ง ราคาเซ้งไปมันก็ได้ไม่ได้เท่าทุนที่ลงทุนไปนะครับ
อา
ก็หลังจากนั้นก็ชีวิตก็เริ่ม เหมือนขาลงนะครับพูดง่ายๆขาลงมาเรื่อยๆนะครับก็เริ่ม
อา
ที่จะเข้าไปสู่วงจร หนี้นอกระบบอะไรนะครับก็เอามาหมุนอะไรนะ พอไปหมุนมาหมุนทางใช้จ่ายทางครอบครัวด้วยแล้วก็ เรื่องจะมีดอกเช่น ดอกร้อยละยี่อะไรผมก็เคยเข้าไป ขอกู้ขออะไรนะครับ
ค่ะ
ก็ เงินเดือนที่เหลือมาส่วน ใช้ วิธีการทำงานนะครับ ทำงานเพื่อที่จะ ไม่ให้คิดถึง การฆ่าตัวตาย
อา
ครับแล้วก็พยายามอยู่กับเพื่อนฝูงไม่อยู่คนเดียว
อา
ช่วงนั้นผมก็คิดยังไงที่จะ ไม่ให้มีเวลาว่างเยอะผมก็ ไป ทำโครงการให้กับทางโรงพัก โดยเปิดร้านตัดผมฟรีให้กับข้าราชการตำรวจนะครับและครอบครัว
ค่ะ
ช่วงนี้ก็จะเครียดมากครับ
อา
ผมต้องเดินทาง ทั้ง ตล.ทั้ง กองบังคับคดี
อะฮะ
ครับผมก็พยายาม เจรจานะครับเจรจาแล้วก็จังหวะผมถือว่าผมโชคดีด้วยนะครับเป็นจังหวะที่ผมโชคดีเลย
ค่ะ ทำไม
ทางนี้ก็ แก้ระเบียบใหม่ทันพอดีนะครับ
อา
เนี่ย แก้ระเบียบใหม่ให้กู้ได้3 ล้านพอดี
อา
ถ้ากู้ไม่ได้3 ล้านผมแก้ปัญหาไม่ได้เพราะว่าออมสินยื่นผมมา2 ล้าน 5 นะฮะหนี้เก่าของผมที่สหกรณ์ก็
อา
น่าจะเป็นล้านนะครับ
อา
เกือบล้านนะครับเกือบล้าน
แล้วยังไงต่อคะ
หลังจากนั้นก็ ทางสหกรณ์ก็
ไปคุยเรื่องหนี้
ไปคุยเพื่อจะลดหนี้สิน
อา
ครับจากที่ผม ธนาคารออมสินผมโดนฟ้องไปทั้งหมด2 ล้าน 5นะครับ
อา
แต่ว่าผมกู้จริงๆก็1.2 ล้าน
ค่ะ
ดอกจากออมสินนะครับ1.4 ล้านนะครับ <laughs> ประมาณนี้1.4 ล้านผมก็โอ้โหนอนกุมหน้าผากนะครับพี่ ก็ไปเจรจาประนอมหนี้มาได้เหลือ1,400,000นะครับ
1,400,000
แล้วก็มีบัตรเครดิต ที่ติด อีกหนึ่งใบคือธนาคารกรุงไทย
อืม
จาก250,000ก็ลดเหลือแค่ 86,000นะฮะแล้วก็เหลือส่วนที่เหลือใช้หน่อย 70,000 บาทนะตอนนี้ก็หนี้ในระบบ หมดเรียบร้อย นะครับหมดเรียบร้อยทุกที่ครับ ครับผมก็ยังมีนอกระบบอีกเล็กน้อยอะไรครับก็ต้องสู้ต่อไปตอนนี้ก็ happy มากครับผมดีใจมากถ้าไม่ได้ท่านสารวัตรนะไม่ได้ผู้กำกับ ชาตรีนะไม่ได้ท่านเพิ่มพูนนะผมว่าผมอาจจะไม่มีชีวิตอยู่ก็ได้นะผมบอก พี่เลยตรงนี้
เดี๋ยวเชิญท่านผู้กำกับชาตรีนะครับ
ครับขออนุญาตสั้นๆนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นจากการเริ่มโครงการนะครับที่มันเป็นต้นแบบแล้วก็แต่ละภาคได้มาทำขออนุญาตสั้นๆครับคือเริ่มต้นจากปลายปี63ครับก็ตอนนั้นก็มีเรื่องโรคโควิดเข้ามา แล้วก็เรื่องโรคโควิดเนี่ยมันก็มีผลกระทบต่อข้าราชการตำรวจในด้านสังคมด้านเศรษฐกิจด้านทุกด้านมากมายครับท่านผบ.ตร.ท่านเห็นความสำคัญในเรื่องนี้มาก ท่านเลยได้สั่งการให้สมัยนั้นก็คือท่านพลเอกเพิ่มพูนชิดชอบครับให้เป็นหัวหน้าคณะทำงานแก้หนี้ ก็ได้ตั้งคณะทำงานแก้หนี้ขึ้นมาก็ตอนนั้นก็จะประกอบด้วยข้าราชการตำรวจครับหลายหน่วยงานแล้วก็มีบุคคลภายนอกก็อย่างเช่น ผู้บริหารของธนาคารออมสินธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็จากทนายความที่มาช่วยเหลือเราแล้วก็จากธนาคาร อิสลามแล้วก็มาตั้งชุดนะครับในการแก้หนี้จากนั้นปุ๊บเราก็ได้เริ่มดำเนินการก็คือเบื้องต้นก็คือไปเจรจากับธนาคารต่างๆสถาบันการเงินต่างๆปรากฏว่าก็มีธนาคารทั้งหมดนะครับที่มาทำ MOU เราก็มีธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยและธนาคารอาคารสงเคราะห์ซึ่งมาทำMOU ในเกี่ยวกับ เรื่องแก้หนี้นะครับแล้วก็มีบริษัท บริหารสินทรัพย์กรุงเทพ แบมนะครับแล้วก็บัตรเครดิตของ อีออนครับเมื่อทำเสร็จปุ๊บจากนั้นเราก็ได้เปิดรับสมัครข้าราชการตำรวจที่เป็นหนี้ อันนี้เป็นโครงการนำร่องนะครับเบื้องต้นก็มีข้าราชการตำรวจ รับสมัครทั้งหมดเราเปิดทำเว็บไซต์ของกองสวัสดิการ มีข้าราชการตำรวจทั้งหมดเข้ามาสมัครทั้งหมด900กว่าคนครับ ปรากฏว่าก็มาจากทั่วประเทศเลยเราก็เรียกเข้ามาอาทิตย์ละ10กว่าคนบ้าง20คนบ้างเพื่อมาสัมภาษณ์จนปรากฏว่าผลที่ออกมาคือมีตำรวจที่โดนฟ้องร้องบังคับคดีแล้วก็ถูกฟ้อง ในเรื่องล้มละลายเนี่ยประมาณเกือบ200คน คือพวกนี้ถ้าเผื่อล้มละลายก็ต้องออกราชการ ก็เราก็เรียกมาปรากฏว่า เราก็ได้ไปต่อรองเจรจากับธนาคารต่างๆปรากฏว่าสิ่งที่ได้คือขออนุญาตนะครับอย่างเช่น เบื้องต้นเนี่ยธนาคารเขาขอช่วยคนที่ถูกฟ้องก่อน เราก็ไปตกลง อย่างคนไหนที่ถูกฟ้องเป็นเงินต้น1 ล้าน ดอกเบี้ย500,000เขาจะเอาแต่ เงินต้นอย่างเดียวแบบดาบชอนนะครับคือของเงินต้นอย่างเดียวแต่ต้องจ่ายเขาหมด ปรากฏว่าผลที่ได้คือเราก็ไปตกลง แล้วก็เจรจากับสหกรณ์ตลที่มีทั้งหมด129สหกรณ์นะครับว่าให้ช่วยมาชำระหนี้ให้กับตำรวจเนี่ยพวกเราที่100กว่าคนเศษเนี่ยเพื่อจะได้ไม่ถูกล้มละลายปรากฏว่าได้รับความร่วมมือจากสหกรณ์เป็นอย่างดี จากนั้นพอ โครงการนี้ก็ได้ดำเนินการไปปรากฏว่า ได้ช่วยเหลือตำรวจที่ ฟ้องล้มละลายแล้วสามารถหลุดจากคดีมาได้ทั้งหมดประมาณ115คน115คนนะคือทุกคนนี้ได้ไม่ต้องออกจากราชการเลยแล้วก็ไปรวมหนี้อยู่ที่สหกรณ์ไปรวมที่สหกรณ์แต่ว่าหนี้เนี่ยที่รวมเนี่ยจากสถาบันการเงินต่างก็ลดลงเหลือแต่ต้นอันนี้คือต้นแบบที่เราทำ ต้นแบบที่ทำแต่ว่าถามว่า บางคนก็ช่วยไม่ได้ มันไม่ได้ช่วยได้ทุกคนนะครับคือช่วยไม่ได้นี่คือพวกที่ กู้สถาบันการนี้เยอะมากจนสหกรณ์ไม่สามารถจะเพิ่มเงินกู้ให้ได้แล้วบางคน 3-4 ล้านสหกรณ์บอกให้อีกสัก1.5 ล้านได้ไหมก็ไม่สามารถได้ก็บางคนก็ไม่ได้แต่ส่วนนี้ก็ต้องไปช่วยเหลือตัวเองก็ต้องไปหาเงินมาแล้วก็มาตกลงกับเจรจาธนาคารแล้วก็จะได้ลดส่วนนั้นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือบุคคลที่ สหกรณ์ให้เรียบร้อยแล้ว ให้กู้เพิ่มบางทีอาจจะเกินเรทของไอ้นั่นไปหน่อยก็ไม่เป็นไรสหกรณ์เขาช่วยเต็มที่แต่ปรากฏว่าไม่มีคนค้ำ เพราะว่าคนค้ำเก่าๆก็รู้ว่า มือหนี้สินเยอะหนีก็หมด คืออันนี้ก็เป็นปัญหาที่แต่ สองอันนี้ก็คือเราก็ได้มอบให้กับทางกองบัญชาการ ไปแก้ปัญหาเพิ่มคือล็อตแรกเนี่ยที่เป็นต้นแบบเนี่ยเราก็ได้ช่วยได้ประมาณ100 กว่าคน นะครับจากนั้น ประมาณพฤศจิกายน 64 ครับท่านผบ.ตร.ก็เลยได้ตั้งคณะทำงานชุดขึ้นมาใหม่โดยมีท่านพลตำรวจเอกปิยะอุทาโยเป็นประธานคราวนี้ เรากระจายไปทั่วทุกภาคและทุกกองบังคับการ เราได้มีคำสั่งให้กองบัญชาการและกองบังคับการเนี่ยไปตั้ง คณะทำงานแก้หนี้เหมือนตร.เลยแต่ให้เป็นของระดับภาคของระดับบช.และของบก.เพื่อจะได้ไปดูแลผู้ใต้บังคับอย่างใกล้ชิดโดยใช้วิธีการแบบเราเลย มีการไปตกลงกับธนาคารแล้วไปขอลดหนี้แล้วก็ไปรวมหนี้อยู่ที่สหกรณ์ เหมือนกันเลยครับ แล้วก็ ปรากฏว่า ผลจากพฤศจิกา63ถึงปัจจุบัน มีผู้คือ ขอย้อนไปนิดนึงครับคือคนที่จะมาแก้หนี้ต้องมาสมัครก่อนนะเพราะว่าการที่มาสมัครเนี่ย เราต้องมีการ ขอข้อมูลส่วนตัวถ้าเผื่อไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้ครับก็ปรากฏว่า เริ่มต้นโครงการ ต้นแบบจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีผู้สมัครทั้งหมด700กว่าคน จะ 7,000 กว่าคนนะขอโทษนะครับ 7,000 กว่าคน ปรากฏว่าตอนนี้ ก็ล่าสุดนะครับที่มีการรายงานมาแก้ปัญหาได้ทั้งหมด 4,000 กว่าคนแล้ว ตอนนี้เหลือ ที่แก้ปัญหาที่กำลังดำเนินการอยู่แค่ประมาณ 2,400 คน ครับก็ถือว่าโครงการนี้ช่วยตำรวจได้เยอะแยะมากมาย แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จก็ผมก็เลยอยากจะบอกว่าที่เป็นตัวแทนจากบช.บก.นะครับ ถ้าเผื่อไปประชาสัมพันธ์ ใครเป็นหนี้ที่จะถูกฟ้องล้มละลาย หรือว่า ไม่ไหวแล้วเนี่ยให้มาหาคณะทำงานแก้หนี้ของบช.ของบก.แต่ละบก.เขาจะมีคำแนะนำแล้วก็ช่วย ขออีกนิดนึงครับคือ อันนี้เราเมื่อกี้เราพูดถึงคนถูกฟ้องล้มละลาย แต่คนที่ไม่ฟ้องล้มละลายที่ยังเป็นหนี้ธรรมดาเนี่ยตล.ก็ได้ช่วยนะครับ คือได้ประสานงานกับสหกรณ์ตล.ทุกสหกรณ์ให้ลดดอกเบี้ย ที่เราไปกู้กันนะครับ มีบางสหกรณ์นะครับ ตอนนี้ประมาณ129สหกรณ์มีประมาณ90สหกรณ์ที่ลด มีสหกรณ์บางสหกรณ์เนี่ยครับลด ดอกเบี้ยจาก8บาทลงเหลือ5บาทกว่าๆ2บาท75ตังค์ก็มี2บาทก็มี ตอนนี้ทั่วทุกสหกรณ์กำลังดำเนินการลด ลงมาเรื่อยๆ ตอนนี้ได้ประมาณ90แล้วคิดว่าสิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนต่อไปเขาประชุมคณะทำงานของคณะกรรมการของแต่ละสหกรณ์น่ะก็จะลด คือบางทีเราอาจจะไม่รู้ครับ คือบางทีมันไม่ มันจะ ที่เงินเดือนเราครับบางทีเรารับเงินเดือนมาเราจะไม่รู้ว่าสหกรณ์เขาลดให้แล้ว อันนี้ก็เป็นทางช่วยอีกทางหนึ่งนะครับ
ก็เป็นการช่วย เหลือแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับตำรวจทั้งระบบนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยเริ่มแรกโครงการก็คือ ช่วยกลุ่มสีแดงก่อน เมื่อสักครู่ที่เราได้ฉายไปเนี่ยเราได้แบ่งกลุ่มนี้ออกเป็น3สีนะครับ ก็มีสีเขียวนะครับ คือเป็นหนี้แต่ชำระได้ปกตินะครับ สีเหลืองก็คือเป็นหนี้แล้วก็อาจจะมีปัญหาบ้าง สีแดงก็คือพวกที่ถูกฟ้องร้องบังคับคดีนะฮะ ก็เริ่มจากการที่เราต้องช่วยเหลือกลุ่มสีแดงก่อนนะ แต่ตอนนี้ที่ท่านผู้กำกับพูดเมื่อสักครู่ว่าตอนนี้เรา ทางตล.เนี่ยได้ประสานขอความร่วมมือไปที่สหกรณ์ ทุกแห่งนะฮะที่อยู่ในสังกัดของหน่วยงานในสังกัดตล.เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยได้ทั้งหนี้สีเขียวสีเหลืองสีแดงนะฮะเพราะว่าสี ที่ว่า สหกรณ์เนี่ยเขาลดดอกเบี้ยเงินกู้ลงมาเนี่ยก็เป็นการที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับข้าราชการตำรวจเราได้นะครับณ ปัจจุบันเนี่ยคือตล.เนี่ยได้ กำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาหนี้สิน ออกเป็น3กรณี3กรณีนะฮะ กรณีเร่งด่วนเนี่ยก็คืออย่างที่ท่านผู้กำกับบอกนะฮะ ก็คือช่วยพวกกลุ่มสีแดงไปก่อนนะฮะ โดยให้คณะทำงานเจรจาแทนลูกหนี้ทุกรายนะครับ ขอลดเงินต้นลดดอกเบี้ยจากสถาบันการเงินที่ ตำรวจเป็นหนี้นะครับ รวมหนี้ไว้ที่สหกรณ์ ก็คือมันได้รับความร่วมมือทั้งจากสหกรณ์ด้วยที่ว่าเขาจะขยายเพดานให้กับลูกหนี้นะครับ อันดับต่อไปคือใช้กลไกของสหกรณ์นะครับ คือการแก้ปัญหาของให้กับทุกสี โดยการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ให้ต่ำลงมานะฮะ แล้วก็ เรื่องที่3ก็คือมีการเสริมสร้างวินัย ทางการเงินให้กับข้าราชการตำรวจ โดยที่ให้สั่งการให้แต่ละบช.บก.เนี่ย ไปออกแผน ในการเสริมสร้างวินัยให้กับข้าราชการตำรวจนะครับด้านการเงินนะครับ ไม่ให้ก่อหนี้โดยไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็มีการจัดทำฐานข้อมูลเนี่ยให้เชื่อมโยงกับสถาบันที่การเงินที่เป็น เจ้าหนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นการลด ภาระของ ข้าราชการตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ แล้วก็มีการเสริมสร้าง รายได้ลดรายจ่ายนะครับ จัดหาอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ที่จำเป็นให้กับข้าราชการตำรวจนะครับ โดยที่เขาไม่ต้องไปซื้อเองนะฮะ สุดท้ายนี้ก็คือได้มีหนังสือกำชับ ให้ คณะทำงานระดับ บช.และบก.นะครับเร่งรัดดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้สิน ให้กับข้าราชการตำรวจนะครับ ที่เข้าร่วมโครงการและไม่ได้เข้าร่วมโครงการอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็รายงานผล การดำเนินการมาอย่างที่ คณะกรรมการระดับตล.ทราบนะครับ ภายในวันที่ 15 ของทุกเดือน คือเราก็จะรวบรวมข้อมูลตรงนี้เพื่อที่จะรายงานไปให้กับคณะทำงาน โดยมีท่านพลตำรวจเอกปิยะได้ทราบทุกเดือนนะครับ ก็ท้ายที่สุดนี้ก็คือ ขอฝากว่าการใช้ชีวิตที่พอเพียงนะก็คือสำคัญที่สุดนะครับ
ครับผมขอสักนิดนึงครับคือสุดท้ายนะครับก็ ในฐานะที่ได้ทำโครงการนี้ได้เห็นปัญหาของ การเป็นหนี้ของตำรวจและได้พูดคุยกับเจ้าที่ตำรวจหลายๆท่านที่เป็นหนี้นะครับก็รู้สึกน่าเห็นใจ ก็ได้มีโครงการนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผบ.ตร.นะครับที่ท่านมีโครงการนี้ขึ้นมาแล้วได้ช่วยตำรวจหลายท่าน แล้วก็ข้อที่2ครับผมว่าหนี้เนี่ยมันก็เกิดจากตัวเราเอง การวางแผนการใช้เงิน ตั้งแต่เรา ยังเป็นหนุ่มเป็นสาว ต้องวางแผนแล้วครับไม่งั้นเดี๋ยวอายุมากขึ้นมาแล้ว มันเป็นหนี้ที่มันจะชดใช้ไม่ได้ข้อ3ผมขอให้กำลังใจทุกท่านครับ ที่เป็นหนี้วันหนึ่งมันก็หมดครับแล้วชีวิตเราก็จะมีความสุขครับขอบคุณครับ